ในวันถัดมา คาเซโล ชีส และเพชรก็ได้มาปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นฟูหมู่บ้าน ทั้งการซ่อมแซมบ้านเมืองและไร่นาที่พัง และต้องตั้งรับกับหน้าแล้งที่จะมาถึง ถึงแม้ว่าจะมีเงินมากเท่าไหร่ก็ไม่พอ อีกทั้งหัวหน้าโจรก็ยังหลบหนีไปได้ ซึ่งค่าหัวของมันก็สูงถึง สองร้อย เหรียญทอง คาเซโลก็ถามชีสจะกู้เงินมาก็ไม่ได้ใช่ไหม ชีสก็บอกไม่มีใครให้ยืมหรอกนะ เพราะเขาก็ต้องเตรียมตั้งรับกับฤดูแล้งที่จะมาถึง เพชรก็ถามเราขอความช่วยเหลือจากบ้านเกิดของท่านพ่อกับท่านแม่ไม่ได้หรอ คาเซโลก็บอกทางพ่อกับแม่ถูกบ้านเกิดตัดความสัมพันธ์แล้ว การที่จะไปขอความช่วยเหลือคงเป็นไปไม่ได้หรอก คาเซโลก็บอกตอนที่พ่อกับแม่เพิ่งมาอยู่ที่นี่ ที่นี่แล้งแค้นยิ่งกว่านี้อีก เราสองคนถูกคัดค้านเรื่องการแต่งงาน ชีสก็บอกเพราะทั้งสองคนรักกันมากก็เลยหนีมาแต่งงานกัน เพชรที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจ เพราะโลกนี้ใช้วิธีดูตัวกันเป็นส่วนใหญ่ คงจะลำบากน่าดูสินะ จากนั้นเพชรก็ได้มาปรึกษามาร์คกับลูมิ มาร์คก็ได้ถามถึงเรื่องที่จะขยายพื้นที่ไร่ เพชรก็บอกแคว้นนี้ยังสามารถขยายพื้นที่ไปได้อยู่ แต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ขาดไป สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเงิน ระหว่างนั้นลูมิก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมา ลูมิก็บอกไม่ลองทำพายไปขายในเมืองดูล่ะ แต่เพชรก็บอกมันต้องทำจำนวนเยอะๆถึงจะได้กำไร และการที่จะทำแบบนั้นก็ต้องใช้แอปเปิลจำนวนเยอะมาก มาร์คก็ได้บอกงั้นลองสอนเวทมนต์ล่ะเป็นไง ถ้าใช้เวทมนต์ได้ก็ทำอะไรยิ่งใหญ่ได้ ลูมิก็บอกถ้าหากเป็นเวทมนต์ก็อาจจะเข้าท่านะ ลูมิก็บอกให้เพชรลองใช้เวทมนต์ให้ดูหน่อยอาจจะคิดอะไรออกก็ได้นะ เพชรที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกให้มาร์คกับลูมิลองวาดสิ่งที่ชอบให้ดูหน่อย ซึ่งมาร์คก็วาดรูปมังกร ส่วนลูมิก็วาดรูปแอปเปิล หลังจากที่ทั้งสองคนวาดภาพเสร็จ เพชรก็ใช้เวทถ่ายทอดใส่ภาพ ทำให้ภาพที่วาดย้ายขึ้นไปอยู่ที่มือของทั้งสองคน ลูมิที่เห็นก็ลองลบดูแต่ก็ลบไม่ออก เพชรก็บอกเดี๋ยวมันก็หายไปใน สองถึงสาม วันนั่นแหละ แต่ถ้าหากเป็นไม้หรือกำแพง มันก็จะติดอยู่แบบนั้นล่ะนะ ลูมิก็ได้ถาม แล้วทำกลับกันไม่ได้อย่างนั้นหรอ ลูมิก็บอก ไม่ใช่ถ่ายทอดสิ่งที่วาด แต่ถ่ายทอดอะไรที่เป็นภาพลงไปแทน อย่างถ่ายภาพบ้านหรือใบหน้าของคนลงไป ถ้าทำได้ก็คงจะสนุกน่าดูล่ะนะ เพชรที่ได้ฟังแบบนั้นก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมา ใช่เลย แบบนั้นไงล่ะ ลูมิเนี่ยอัจฉริยะจังเลยนะ จากนั้นเพชรก็วิ่งกลับบ้านไปทันที ตัดมาที่บ้าน ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังปรึกษาเรื่องเงินของหมู่บ้านกันอยู่นั้น จู่ๆเพชรก็วิ่งเข้ามาบอกว่าได้แผนการสร้างรายได้ใหม่แล้ว คาเซโลก็ถามวิธีแบบไหนอย่างนั้นหรอ เพชรก็บอกก่อนหน้านี้เคยพูดเรื่องการดูตัวของพี่โจเซ่สินะ ท่านพ่อสามารถใช้เวทเคลื่อนย้ายพริบตาได้ เลยพาท่านพี่ไปไหนต่อไหนเพื่อเอาโฉมหน้าไปให้อีกฝ่ายรับชม แล้วครอบครัวที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ต้องทำยังไงหรอ คาเซโลก็บอกก็ต้องไปร่วมงานราตรีที่ราชวงศ์จัดขึ้นที่เมืองหลวงล่ะนะ แอ็กเนสก็บอกอีกว่าแต่การเดินทางก็ยังต้องเสี่ยงอันตรายอีกนะ และการเดินทางในแต่ละครั้งก็มีค่าใช้จ่ายที่สูง เพชรที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกงั้นลองเอาสิ่งนี้ไปขายดูเป็นยังไงครับ คาเซโลกับชีสที่ได้เห็นก็บอกว่าสุดยอดมาก เพชรก็บอกให้คาเซโลลองเอาสินค้านี้ไปโปรโมทขายดู คาเซโลก็บอกความละเอียดขนาดนี้น่าจะขายได้ประมาณสิบเหรียญทองเลยล่ะ แถมยังมีราคาถูกกว่าพวกศิลปิน และเป็นเพราะว่าใช้เวทมนต์เลยไม่กระทบต่อทรัพยากรอีกด้วย ถ้าหากว่าใช้ภาพเพื่อเป็นการแนะนำตัวกันแทนละก็ อาจจะมีบางครอบครัวที่ยอมจ่ายในราคาที่สูง คาเซโลพอคิดได้แบบนั้นก็ยิ้มพร้อมกับที่บอกน่าจะเข้าท่าเลยล่ะ ตัดมาที่เมืองหลวงเลทิสวัน คาเซโลกับเพรสก็ได้เดินทางมาพบกับท่านเคาเตสเลทิส คาเซโลก็บอกให้พวกทหารเปิดทางให้หน่อย เลทิสที่เห็นก็สงสัย มาที่นี่ก็เพื่อจะมาตำหนิที่พวกเราปราบโจรไม่สำเร็จอย่างนั้นหรอ องครักษ์ก็บอกต่อให้ขุนนางบ้านนอกจะพูดอะไรออกมาก็อย่าไปกลัว เลทิสก็บอกนั่นสิ ตรวจสอบพอเป็นพิธีแล้วค่อยส่งแขกกลับบ้านแล้วกัน จากนั้นคาเซโลกับเพรสก็ได้มาพบกับเลทิส เลทิสก็ได้บอกถือเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้พบท่านมอเทนผู้เลื่องชื่อลือนาม เธอนี่แหละคือเจ้าแคว้นเลทิส บิออสซาวเกตมิลเลทิส คาเซโลก็บอกช่างเป็นเกียรติอย่างมากที่ท่านเสียสละเวลามาให้ ในระหว่างที่ทักทายกันอยู่นั้น เพรสก็ได้สังเกตเลทิสไปด้วย ซึ่งเพรสก็รู้ว่าเธอคนนี้ไม่ประมาทพวกเขาอย่างแน่นอน หลังจากที่ทักทายกันเสร็จ เลทิสก็บอกเตรียมชาไว้ให้แล้ว เพรสที่ได้เห็นขนมหวานก็ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก เลทิสก็ได้บอกตัวชาเป็นสินค้าของตระกูลเรา เลยเตรียมของชั้นเลิศที่สุดเอาไว้เพื่อรับรองนะ พอคาเซโลชิมก็บอกว่าอร่อยมาก มีกลิ่นหอมและรสชาติที่เลิศเลอไม่ผิดจากที่ล่ำลือกันเลย แต่แล้วเพรสพอได้กินขนมไปก็ถึงกับทำหน้าบูด เลทิสที่เห็นแบบนั้นก็สงสัย ปกติแล้วเด็กที่ได้กินขนมหวานจะต้องดีใจสิ ทำไมถึงได้ทำหน้าแบบนั้นกัน เลทิสก็ได้บอกคาเซโล ท่านไม่เพียงแค่ชำนาญการศึก แต่ก็ยังเก่งในเรื่องการบำรุงพื้นที่ธุรกันดาร ช่างน่าชื่นชมในฐานะผู้นำเลยนะ ถ้าหากชำนาญกุศโลบายทางการเกษตรก็อยากจะให้ช่วยสอนให้หน่อยนะ คาเซโลก็บอกชมกันเกินไปแล้ว แต่ว่าที่แคว้นของเราสามารถดูแลผู้คนในแคว้นได้เนี่ย ก็เป็นเพราะลูกชายของผมคนนี้นี่แหละ ตัวผมไม่ได้มีความสามารถอะไรมากมาย เลทิสก็ได้บอกช่างถ่อมตัวยิ่งนัก ลำพังแค่ตัวเธอประคับประคองแคว้นก็ยากแล้ว คงไม่อาจภาคภูมิกับผลงานของตัวเองหรอก คาเซโลที่เห็นแบบนั้นก็เข้าใจว่าทำไมเธอถึงไม่เชื่อ เพราะเพชรนั้นยังเป็นแค่เด็กอยู่ อายุแค่สิบขวบใครจะไปเชื่อว่าเป็นผู้นำ เลทิสก็ได้ถามเพชร หนูคงจะภูมิใจที่มีพ่อแบบนี้สินะ เพชรก็ได้บอกที่ก่อร่างสร้างตระกูลได้ก็เป็นเพราะท่านพ่อ เลทิสก็บอกแน่นอน เพชรก็บอกอีกว่า และเมื่อวันก่อนแคว้นที่ท่านพ่อสร้างขึ้นมาอย่างยากลำบากกลับถูกเหยียบย่ำตามอำเภอใจ เพราะการบุกรุกของโจรมากกว่าหลายร้อยคน เลทิสที่ได้ยินแบบนั้นก็มองจิกองครักษ์ทันที ซึ่งความจริงแล้วโจรนั้นก็มีแค่ห้าสิบคน แต่เพชรนั้นก็แค่ใส่ไข่เพื่อสร้างความหวั่นไหวให้กับฝ่ายตรงข้าม นี่ก็คือเล่ห์เหลี่ยมของการเจรจา เลทิสที่โดนจี้ก็ถึงกับจนมุม เพชรก็บอกพอสอบถามพวกโจรที่จับมาได้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทหารที่อยู่กับเลทิส เลทิสพอได้ยินแบบนั้นก็รู้ว่าตัวเองกำลังโดนเรียกร้องค่าเสียหาย เพชรก็บอกถ้าหากยังไม่เชื่อเดี๋ยวจะส่งโจรมาให้เลย และถ้าหากยังจับสังเกตอะไรไม่ได้ก็จะส่งไปให้กับราชวงศ์ และมันก็จะเป็นการตรวจสอบอย่างโจ่งแจ้งทันที คุณเนี่ยคงจะยินยอมใช่ไหมครับ เลทิสที่ได้ยินแบบนั้นก็คิด เจ้าเด็กนี่มันร้ายกาจจริงๆ เลทิสก็บอกทางอาณาจักรของเราก็ได้ปราบปรามลงไปแล้ว แต่ก็อาจมีบางส่วนที่หนีรอดไปได้ เพชรก็ได้บอกโจรเหล่านั้นบอกว่าพวกเขาเคลื่อนจากแคว้นเคาเตสหลังจากขับไล่กองปราบเสร็จ หากท่านแจ้งว่าปราบปรามไปแล้ว พวกเขาขับไล่กองปราบของใครกัน และต่อสู้กับใครไปกันแน่ เลทิสก็บอกเรื่องนั้นเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วมีหลักฐานอย่างนั้นเหรอ ว่ากลุ่มโจรที่พวกเธอปราบไปกับกลุ่มที่จับได้เป็นกลุ่มเดียวกัน คาเซโลก็เอาของที่อยู่ในผ้าออกมาให้ดู ซึ่งก็เป็นดาบของตระกูลเลทิส เลทิสพอได้เห็นก็ถึงกับเถียงไม่ออก เพชรก็ได้บอกเพราะการปราบปรามของพวกท่านล้มเหลว ผลกระทบเลยตกมาสู่แคว้นของพวกเรา ถ้าหากพวกเราได้รับน้ำใจจากท่านมันคงจะดีไม่น้อย เลทิสก็บอกถ้าหากตอบแทนเป็นเหรียญทองอย่างสมน้ำสมเนื้อล่ะ มันจะเป็นยังไง เลทิสก็เสนอไปหนึ่งร้อยเหรียญทอง เพชรนั้นก็ได้บอกท่านครับช่วยไต่ตองถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตระกูลเราหน่อยได้ไหม เลทิสที่ได้ยินก็บอกนึกไม่ถึงเลยว่านี่จะเป็นคำที่เด็กพูด เลทิสก็เลยเสนอไปหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญทอง เพชรก็ตอบตกลงพร้อมกับที่ถามคาเซโล ท่านพ่อเองก็เห็นด้วยใช่ไหม เลทิสที่เห็นแบบนั้นก็รู้ว่าเพชรนั้นไม่ธรรมดา หลังจากที่เจรจาและเซ็นสัญญากันเสร็จ เลทิสนั้นก็เชื่อแล้วว่าคาเซโลนั้นไม่ได้ถ่อมตัว เพราะเดิมทีแล้วคาเซโลนั้นจะต้องเป็นคนเจรจา แต่ยังไงซะแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญทอง ถ้าเทียบกับการเสียความเชื่อมั่นจากราชวงศ์ไปก็ถือว่าถูกมากๆเลย ก่อนที่คาเซโลกับเพชรจะกลับ เลทิสก็ได้บอกเธอนั้นพลาดที่ประเมินเพชรต่ำไปเพราะเห็นว่าเป็นเด็ก เธอนั้นยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ซึ่งเพชรก็ขอโทษเหมือนกันที่พูดจาเสียมารยาทไป เลทิสก็ได้ถามเพชรในตอนที่ดื่มชาเมื่อกี้ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นกัน ในชามีอะไรหรือเปล่า เพชรก็บอกชานั้นมีรสชาติที่ดีมากเลย แต่ขนมที่เอามาเสิร์ฟคู่กันนั้นมันหวานเกินไป ถ้าลดความหวานลงมันจะยิ่งดึงความหอมของชาออกมา จะทำให้ชากับนมมีรสชาติที่ดีขึ้นไปอีก คาเซโลที่เห็นว่าเพชรพูดมากไปก็เลยเขกหัวไปทีนึง เพชรก็ขอโทษเลทิสที่เขาไม่มีของติดไม้ติดมือมาฝาก ก่อนกลับเพชรก็เลยมอบผ้าเช็ดหน้าที่มีรูปเลทิสติดอยู่ให้ไป เลทิสที่เห็นก็บอกงดงามที่สุดเลย ขอบคุณนะ เพชรก็ได้บอกเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำชาอันแสนอร่อยกับน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของท่านเคาเตส
素敵ですわ。ありがとう。
おいしいお茶と伯爵閣下の寛大なるお心遣いへのお礼に。